បានមានប្រនកែ I'm งบยอมกล่าวเรียกผู้มีความเดียนอยู่เช่นนั้นไม่เกียยงกทางกลางวันกลางคืนบ่าผู้เป็นอยู่เมเดียงราตรีเดียวก็น่าชมปางวงเวนสารดังยันตีปางบังตานิวันดัง

Để tăng khô sara nang kemang, mang, thăng sara nang bhutanang, nhét thăng sara nang bhakam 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 นั่นมีใจสารณาอันสูงสุดเขาอาศัยสารนานั่นแล้วย่อมไม่โนจากตัวทางปวงได้โยจากบนด้านจะทำมันจะทำกันจะสารดังกาโตัจะตาริอาริยสัต กานิสัมมัญญาญาปันสติส่วนผู้ใดถือเอารางตนร่างธาระงทรงเป็นสาระแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสีด้วยปัญญาอันจบ Tukang-tukang sambuk padang, tukang santan hati kamang. Aryan maka, tukung pasang maka, นังเอตังสรณะมุตตมังเอตังสรมะมังกัมมะสัพพะทุกขะปะมุจจตินั่นแหลเป็นสรณะอันกเสมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเอาอาศัยสรณะนั้นแล้ว ยอมบนทางตรงทางทวงได้หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนตามสัมบังก 叮叮。Bien, bien. Tonton pagkawanta, tambon santintiko, I wow, wow, wow. ưu cô ưu đãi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  nam mô lam tha đa thi tham ma vi thi na kiết ta wa mô di đô tan te cha sa pa wa tu te cha ya ma ka la ni ma ra ti re ti ta sa pa ra ko la pa na ra wa

กมสันติวันสุธารุณันตังเมตังพุเสกวิฑินฺทาจิตตวามโนนฺทนฺเตจังสา Kala nilka tawana kanta mukara Iwakampi niya Ilcaya tuntawan เถรนํโสมังวินทิดาจิตตวามุฑินฺโตตนฺเตจสภาวตุติจชยมาทาลานิสํจังวิหายมติสาจกวานสังเกตุวาจาวิรุธ tak buta panjabat cinta calitu cita wamunintu dan te jasa bawatu te jaya menggalani nando panantapujaka

เตจันสามปวัตุเตจายังบังการนิทุขามดินติพุตจัเตนสุทัมตัณฐรามาวิสุณติจุดติตปังกาติการณญาณกาเตนาวิธินาจิตาวะมูนิน ปุญฺญตํเตสํภวตุเตชยํมังภรณิเตฏาติปุญฺญตํชยํมังภรหัตถกาถายุวาจันตุอินฺนทีเนสรนเตมนฺตนฺติลิตฺตวานเธกมฺมวิทานิจุปา Tawani wani sukan kam suka นาจายันตุโมติยะโมเลสังกายนานันติวาตตโนเอวังตะวังวิชายุโอหิจัยยันสุชายมะคะเลนะปะระจิตตะปาลังเกสีเสปะตะวิปุคะเล බගේ සம்பන කාප පம ச ปฏางคินาปฏางคินานิกัตวานังลังขันทานเตปฏางทีเนกะรณิยมานตังกุสะลเณยันตังสันตังปะจัง <laughs> อธิสัมเมนจสังโกอุจูจันสุวัจโชจสวโจนจสัมมุทุอังดันติมานิสันโตสโกจสุภโรจอังตังกินจุจ

สันติอะมิดูเรโหตะวะสัมภาเวสีวะสัมเถนสันตาภาวันตุสุขิตาตานะปะโรปะรานิโกขเคนตันตังติมาเยนกะตะกะกินัง Jan dan đàn bạn gian tu biệt cái màạka điอย่างก็ ta aiju xa hẹn ta ta ra thế hệความ thì ta ba buồn tênú na sambha, wajin, apa, rimana, เวันจะรสามพลูกกาสัมบิงมานังสัาวัเย็นลับปาลิมานาอุดทังลัโทจะติริยันจันทร์สามทางอเวราอันสัมปันตั่างเีินดันจารานิสินโนวาสยะ โลวะยาวะกัสิกันตมิโตเอตังสติตอติตายาบรัมมามตาวิหารังจิตรรมอุทิตตินยานุปปักขมสิระวะตัสเดนะสัมปันโดตามเมสุวินัยญะเกตัง นาหิจันตุขะปัสชายังบุนาเรนติเติเตมิอันดิขังสุรังตัจันสันโตอันดังตุรังโตสุกิตังวาเวรีเตวามบันโดตังจัมปัญจันจันเสริทานตรานุปัน สัาาตาัมบาวันตมัมเอาช่วงต่อไปร่วมกันเจริญจิตตะภาวนาก่อนที่จะพูดทิศส่วนกุศลแล้วก็แผ่เมตตาผู้จะครลาออิบพูก็ออกไปโดยไม่ต้องใช้เสียงนะครับ เานี่ไม่จำเป็นจะพูด